วันนี้เรามากราบสักการะพระธาตุที่พระธาตุหริภุญชัยนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ เป็นพระธาตุปีเกิดของปีระกานะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำส้มป่อยดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
พระอุโบสถ พระเจ้าทองทิพย์ บริเวณลานจอดรถนะคะ ภายในวัด
ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายกรวยดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็น้ำส้มป่อยนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งพระธาตุค่ะ
ด้านใน
เราจะนำกรวยดอกไม้นะคะ ไปสักการะพระประธานในวิหารค่ะ
ไม่อ่านเลย ตรงนี้เป็นวิหารนะคะ ด้านหลังวิหารจะเป็นองค์พระธาตุหริภุญชัยนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีระกาค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นองค์พระธาตุแล้วนะคะ สวยงาม บริเวณภายในวัดนะคะ อันนี้เป็นการจุดเทียนประจำวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มป่อยนะคะ เอาไว้ส่งน้ำพระ อันนี้เป็นคำไหว้ พระบรมธาตุหริภุญชัยค่ะ นี่คือน้ำส้มป่อยนะคะ เราจะมาทำการ ส่งน้ำพระบรมธาตุนะคะ ณ จุดนี้นะคะ ก็จะ มีสายท่อต่อเข้าไปค่ะ
น้ำส้มป่อยนี้เราสามารถเดินวนรอบพระธาตุ
ส่งน้ำพระธาตุนะคะ
ได้ ทุกจุดเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เราจะมีบทสวดเพื่อที่จะเวียนรอบพระธาตุ3รอบนะคะ